เด็กหญิง นิยาย
ในฐานะภรรยาเอก บทที่สามสิบสาม โจวฮ่องเต้ทรงสนพระทัยในชีวิตชาวบ้านรากหญ้าของพระองค์ไม่น้อย นอกจากศาลต้าลีที่คอยดูแลทุกสุขของผู้คน พระองค์ยังมีรับสั่งให้สร้างศาลาแขวนกลองขนาดใหญ่ไว้ข้างกำแพงวังอีกด้วย กลองนี้พวกชาวบ้านมักเรียกว่ากลองร้องทุกข์ แน่นอนว่ามิใช่ผู้ใดจะสามารถตีกลองเพื่อเรียกร้องได้ เพราะการลั่นกลองร้องทุกข์นี้ฮ่องเต้จะทรงสอบสวนเรื่องราวด้วยพระองค์เอง และราคาที่ผู้ฟ้องร้องจะต้องจ่ายก็คือโทษโบยยี่สิบไม้ การถูกโบยถึงยี่สิบไม้ อย่าว่าแต่สตรีอ่อนแอเลย แม้แต่บุรุษตัวโตๆยังต้องล้มหมอนนอนเสื่อ แน่นอนว่าจางซื่อรู้ข้อนี้ดี ทว่านางนั้นไร้หนทางอื่นให้เลือกเสียแล้ว เพราะแม้นำเรื่องนี้ยื่นฟ้องต่อศาลต้าลีเรื่องราวก็อาจถูกบิดเบือน โดยเฉพาะในยามที่ฮ่องเต้ยังมิทรงคิดลงดาบกับตระกูลอินอย่างจริงจังเช่นนี้ คงไม่ต่างกับการโยนหินลงในแม่น้ำที่ดังเพียงจ๋อมเดียวแล้วก็เงียบหาย แต่ถ้าลั่นกลองร้องทุกข์ต่อหน้าผู้คน ต่อให้ฮ่องเต้ทรงบ่ายเบี่ยง เรื่องราวก็มิได้ง่ายดายปานนั้นเป็นแน่ โดยเฉพาะการลั่นกลองในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์อีกทั้งคนกระทำยังเป็นภรรยาของผู้ถูกฟ้อง ผู้คนคงยิ่งโจษจันเป็นวงกว้าง ชาวบ้านและขุนนางน้อยใหญ่ย่อมรับรู้ ถึงเวลานั้นต่อให้โจวฮ่องเต้ทรงคิดปิดแผ่นฟ้าด้วยพระหัตถ์ก็ยากที่จะกระทำ ร่างบอบบางก้าวเข้าสู่ด้านในศาลาอย่างเชื่องช้า มองกลองขนาดใหญ่ที่แขวนตรงหน้าด้วยสายตาเด็ดเดี่ยว มือขาวเนียนจับกระชับไม้แน่น รอจนเสียงบรรเลงเพลงถวายพระพรภายในวังเงียบลง จึงได้เอื้อมมือขึ้นสูง แล้วตีลงไปบนกลองเต็มแรง ตึงตึงตึง เสียงกลองหนักแน่นดังขึ้นเป็นระยะ ไม่เร็วไม่ช้า ริมฝีปากของผู้ตียกขึ้นเป็นรอยยิ้มกว้าง ก่อนจะเพิ่มแรงที่มือมากขึ้น ฮ่องเต้จะต้องทรงจัดการกับจวนเสนาบดีกรมคลังอย่างไม่มีทางเลือก และนางก็ไม่คิดเว้นทางให้พระองค์ทรงหลบเลี่ยงด้วย ค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองยังคงเต็มไปด้วยความสนุกสนาน แต่หวินซือที่อยู่ในร้านไห่ถังกลับมีเพียงความเคร่งขรึม หญิงสาวรับฟังคำจากพ่อบ้านของจวนบิดาอย่างหมดเรี่ยวแรง ดวงตากลมสีนิลฉายแววโศกสลด มิน่าเล่ามารดาถึงไม่ยอมมอบรายชื่อเหล่านั้นให้แก่นาง หูแว่วเสียงลั่นกลองร้องทุกข์ดังกังวาน หวินซือก็พลันผุดลุกขึ้นยืนอย่างตื่นตระหนก นี่มารดาคิดจะจบชีวิตไปพร้อมกับตระกูลของบิดาจริงๆอย่างนั้นหรือ คุณหนู หากท่านไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ สิ่งที่ฮูหยินทำมาทั้งหมดก็จะไร้ความหมายนะขอรับ ร่างบางพลันหยุดชะงักตามคำทัดทานนั้น ก่อนจะทิ้งกายลงบนเก้าอี้อีกครั้ง ไปไม่ได้จริงๆ นางรู้ดีว่าต่อให้ไปถึงในยามนี้ ทุกอย่างก็ไม่อาจแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว เหตุใดมารดาที่ฉลาดจึงไม่เปิดใจยอมรับตั้งแต่แรกว่าสามีมิอาจรักตัวเองได้แน่ บิดาเป็นบุรุษที่รักแต่เพียงตนเอง ใช้ประโยชน์จากทุกสิ่งเพื่อก้าวขึ้นไปยังจุดสูงสุด และความอัปยศที่เขารู้สึกทานทนไม่ได้ก็คือ การต้องยอมรับว่าตัวเองนั้นใช้สตรีนางหนึ่งเป็นบันได เขาจึงไม่อาจรักภรรยาผู้เป็นดั่งหนามแหลมที่ทิ่มแทงใจ เสียงกลองดังแผ่วๆเป็นระยะ ทว่าสำหรับอินซือแล้วกลับดังก้องในความคิดอย่างหนักแน่นและบีบคั้นในอกจนอึดอัด นางรู้ว่ามารดาเองก็คิดไม่ต่างกัน กว่าฮ่องเต้จะทรงสะสางเรื่องนี้ก็คงใช้เวลาอีกนาน บิดาที่ต้องการเงินสนับสนุนจากฮูหยินผู้เฒ่าย่อมไม่ปล่อยให้นางลอยนวลเป็นแน่ หากอีกฝ่ายไม่ล้มก็อาจเป็นตนที่ต้องสังเวยชีวิต ดังนั้นหวินซือที่คำนึงถึงข้อนี้ดี จึงอยากได้รายชื่อเหล่านั้นเพื่อฉุดรั้งจวนเสนาบดีกรมคลังลงมา หญิงสาวคิดจะเสี่ยงฟ้องร้องด้วยตนเอง หากยืมพระหัตถ์ฮองเฮาไม่ได้ ทว่ามารดากลับเด็ดขาดกว่า หวินซือไม่รู้ว่าอีกฝ่ายทำลงไปด้วยเหตุผลข้อใดที่มากกว่ากัน ระหว่างความรักกับความแค้น หรือว่าเพื่อปกป้องนางจากบิดา หญิงสาวหวนคิดถึงภาพตัวเอง ยามกำลังป่วยหนักในวัยเด็กที่พร่าเลือนเหลือเกิน ความร้อนของร่างกายบวกกับอาการทรมานที่บีบรัด ทำให้นางรู้สึกถึงฝ่ามือนุ่มนวลอันเย็นสบาย ที่ลูบไล้ใบหน้าของตนอย่างแผ่วเบาได้ดียิ่ง หวินซือเบิกตามองอีกฝ่ายด้วยสติอันเลือนรางที่เห็นอยู่ในขณะนั้น คือภาพของมารดาที่กำลังร่ำไห้ยามตนป่วยไข้ และนั่นเป็นสิ่งเดียวที่นางยึดมั่นกับตนเองมาตลอดว่ามารดานั้นรักนาง ท่านแม่ โถงในตำหนักรับรองที่จัดงานเลี้ยงถูกตกแต่งอย่างงดงาม ไข่มุกราตรีเม็ดใหญ่ประดับอยู่ตามเสาหยกขาวนับสิบ ทำให้ภายในงานงดงามและสว่างไสว ภายในโถงรับรองที่สามารถบรรจุคนได้มากมาย มีฮ่องเต้และฮองเฮาประทับ พร้อมด้วยเหล่านางสนม อีกด้านคือบรรดาองค์ชายและขุนนางตำแหน่งสูง ยามนี้ทุกคนต่างอยู่ในอารมณ์ครื้นเครง เสียงสนทนาพาทีของเหล่าขุนนางดังเซ็งแซ่ บางก็เอ่ยถ้อยคำยกยอปอปั้นกัน บางก็หันมาเอ่ยวาจายกยอผู้เป็นประธานในงาน พวกเขามองฮ่องเต้ที่ทรงพระสวนกันทั่วหน้า อย่างน้อยงานนี้ก็ไม่ผิดพลาด อีกทั้งยังทำให้พระองค์พอพระทัยได้ นับว่าเป็นเรื่องดีที่คลายความกังวลลงไปได้ไม่น้อย หวินจันมองความคึกคัก พลางสนทนากับขุนนางด้วยกันอย่างออกรถ ครั้นเห็นหนทางได้ช่องสบโอกาส เขาก็พลันรีบยกจอกสุราขึ้นคารวะไปทางฮ่องเต้ พร้อมเอ่ยถ้อยคำถวายพระพรอย่างเอาหน้า ขอให้ฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปี หมื่นหมื่นปี เป็นมิ่งขวัญแก่ต้าโจวของเราไปตราบนานเท่านานพะยะค่ะ ตึ้งตึ้งตึ้ง จู่ๆเสียงกลองก็ดังแทรกขึ้นมา และกลบทุกสิ่ง หวินจันที่เพิ่งกล่าววาจาจบประโยค ถึงกับยืนชะงักงงงวย ไม่สามารถพูดสิ่งใดต่อได้ เช่นเดียวกับผู้คนในงานที่พากันนิ่งอึ้ง ชั่วขณะนั้น งานเลี้ยงที่กำลังครื้นเครงพลันเงียบสนิท ความวังเวงเข้ามาเยือนในชั่วพริบตา เช่นเดียวกับพระพักตร์ของฮ่องเต้ที่เคร่งเครียดขึ้นมาในทันใด เหตุใดจึงมีคนลั่นกลองร้องทุกข์ในงานฉลองวันคล้ายวันพระราชสมภพของฮ่องเต้ ผู้กระทำไม่รักชีวิตของตนแล้วหรือไร เพราะขนาดจะลั่นกลองใหญ่นี้ในวันธรรมดายังต้องแลกมาด้วยการโดนโบยถึงยี่สิบไม้ แล้วนี่ยิ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของฮ่องเต้ที่ถือเป็นมงคลอย่างยิ่ง เหตุใดถึงมีผู้กล้าตีกลองร้องทุกข์ในวันนี้กัน ช่างไม่กลัวตายเสียเลย ขุนนางผู้หนึ่งกระซิบกระซาบกับสหายข้างกาย อีกคนก็หันมาตอบด้วยน้ำเสียงหวาดหวั่นไม่ต่างกันนัก นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ฝ่าบาทต้องกริ้วเป็นแน่ เจ้าว่าผู้ลงมือจะรอดชีวิตหรือไม่ หลายคนฟังแล้วก็ส่ายศีรษะพร้อมกัน พลางถอนหายใจ นี่ล่ะนะ คนเราจู่ๆก็หาเรื่องใส่ตัวเสียอย่างนั้น วันอื่นหมื่นแสนมีตั้งมากมาย แทนที่จะรออีกสักวันสองวัน กลับเลือกมาลั่นกลองร้องทุกข์ในวันมงคลเช่นนี้ได้ ช่างรนหาเหตุเสียจริง เสียงกลองยังคงดังอย่างต่อเนื่อง จางซื่อขยับมือลงแรงอย่างไม่ขาดตอน รอบกายนางยามนี้เต็มไปด้วยทหารเฝ้าประตูวัง พวกเขายืนมองการกระทำของสตรีตรงหน้าด้วยท่าทางอับจนปัญญา การลั่นกลองร้องทุกข์ถือเป็นเรื่องที่ทำได้ พวกเขาจึงไม่อาจห้ามปราม ทว่าอีกฝ่ายไม่รู้หรือไร ว่าวันนี้มีงานฉลอง วันคล้ายวันพระราชสมภพของฮ่องเต้ นางไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วใช่หรือไม่ ถึงได้มาลั่นกลองทำลายวันมงคลเยี่ยงนี้ ที่สำคัญโทสะของโอรสสวรรค์นั้นน่ากลัวน้อยเสียเมื่อไรจางซื่อฟังเสียงเตือนจากผู้คนที่รายล้อม ทว่ามือก็ยังคงขยับไม่เลิกรา มุมปากคลี่รอยยิ้มเย็นให้ตัวเอง ทำไมนางจะไม่รู้เล่าว่าการลั่นกลองในวันนี้จะทำให้ฮ่องเต้ทรงมีโทสะ และตนจะต้องรับโทษทัณฑ์หนักเพียงใด แต่เรื่องการทุจริตของสามีล้วนเกี่ยวข้องกับหลายคน ที่สำคัญในรายชื่อเหล่านั้นยังมีชื่อของขุนนางผู้หนึ่งที่เป็นถึงน้องชายของแม่ทัพเจียงที่กำลังกรำศึกในยามนี้ ยามมีศึกสิ่งใดจะสำคัญไปกว่าขวัญและกำลังใจของทหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารที่เป็นแม่ทัพ เรื่องการทุจริตพวกนี้มีหรือจะรอดพ้นพระเนตรพระกรรณของฮ่องเต้ พระองค์ก็ทรงทำเพียงรอคอยเวลาเท่านั้น ทว่านางไม่อาจรั้งรอต่อไปได้ สามีคิดทำลายชีวิตบุตรสาวเพื่อแลกกับผลประโยชน์ หากไม่เลือกเส้นทางนี้ คนที่จะลำบากก็คือบุตรสาว ในอดีตนางไม่เคยโอบประคองอีกฝ่าย ไม่เคยแม้กระทั่งจะสวมกอดร่างเล็กนั้นสักครา อีกทั้งยังเห็นแก่ตัว คิดเหนี่ยวรั้งให้อยู่ในที่ที่ตนมองเห็น นี่อาจเป็นเพียงสิ่งเดียวที่นางสามารถทำให้เด็กคนนั้นได้ในฐานะมารดา ที่สำคัญหากผ่านพ้นวันนี้ไป จะทำให้เป็นเรื่องราวโจษจันในหมู่ผู้คนก็ยากแล้ว เสียงกลองยังคงดังอย่างต่อเนื่องไม่หยุด ฝ่ายทหารที่ยืนเฝ้าประตูก็ได้แต่เอ่ยห้าม ทว่าไม่มีผู้ใดสามารถหยุดยั้งการกระทำนั้นได้ สายลมพัดหอบปุยหิมะเย็นเยือกมา แม้อากาศจะเหน็บหนาวเพียงไหน แต่การต้องใช้เรี่ยวแรงก็ทำให้เหงื่อเม็ดโตผุดขึ้นบนใบหน้าของจางซื่อ ฮูหยินใหญ่สกุลหวินเค้นแรงทั้งหมดที่มีสะบัดไม้ในมือลงบนกลอง แขนข้างที่ใช้ตีนั้นเมื่อยล้า คล้ายจะหลุดออกจากร่างได้ทุกเมื่อ จนกระทั่งเสียงแหลมเล็กขานร้องขึ้น นางจึงผุดรอยยิ้มตรงมุมปาก แล้วปล่อยให้ไม้หลุดกระเด็นจากมือ มายืนหอมหายใจแทน ฮ่องเต้เสด็จ หวินหูหยินอย่างนั้นหรือ สุรเสียงทุ้มตรัสขึ้นอย่างประหลาดพระทัย จากนั้นพระวรกายสง่างามในฉลองพระองค์สีเหลืองลวดลายมังกรสีทองก็ปรากฏขึ้นในสายตาของจางซื่อ นางหันไปยอบกายถวายความเคารพอย่างนอบน้อม ไม่นำพาต่อพระเนตรคมกริบที่แฝงแววคุกคาม หวินจันมองร่างผอมบางในชุดขาวราวกับหิมะด้วยดวงตาตื่นตระหนก เสนาบดีกรมคลังสถานเฮือกในอก ความรู้สึกที่มีคล้ายถูกแรงกดดันอันมองไม่เห็นกดทับ จางซื่อถวายพระพรฝ่าบาท หม่อมฉันมีเรื่องฟ้องร้อง จึงได้มาลั่นกลองเพื่อขอพระเมตตาจากพระองค์ให้ทรงช่วยเพคะ จางซื่อกล่าวเสียงดังกังวาน ร่างผายผอมหยัดยืนโดดเด่นเพียงผู้เดียวในศาลาที่มืดสลัว ชุดขาวราวกับปุยหิมะ ถูกแรงลมพัดจนสะบัดพลิ้ว ก่อเกิดเป็นความงามที่แปลกตา เจ้ารู้หรือไม่ว่าสิ่งที่เจ้ากระทำนั้นมีความผิด ฮ่องเต้ตรัสถามอีกฝ่าย แม่ลูกสกุลจางคู่นี้ช่างเหมือนกันนัก ขนาดวันมงคลของพระองค์ยังกล้าลั่นกลองร้องทุกข์ ไม่รู้ว่าความเกรงกลัวของพวกนางไปอยู่ที่ใด หม่อมฉันทราบเพคะ จางซื่อน้อมรับพระอาญาจากพระองค์ นางเงยหน้าขึ้นสบกับพระเนตรคม ดวงตาฉายแววมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว ไม่มีท่าทางรู้สึกผิด หรืออาการหวาดกลัวให้เห็นแต่อย่างใด เจ้าถึงกับกล้าลั่นกลองร้องทุกข์ในวันมงคลของเรา แสดงว่าได้ทำใจยอมรับผลของการกระทำเอาไว้แล้วสินะ ครั้นเห็นการนิ่งเงียบที่คล้ายยอมรับอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง ฮ่องเต้ก็ทรงนึกอยากลงโทษอีกฝ่ายเป็นหนักหนา จริงอยู่ว่ากลองร้องทุกข์นี้ พระองค์เป็นผู้ดำริให้สร้าง ทว่าเพราะในยามปกติมีศาลต้าหลี่ของกรมอาญาที่ให้คนไปฟ้องร้องได้อยู่แล้ว กลองร้องทุกข์นี้จึงถูกตั้งกฎการตีไว้อย่างชัดเจน มิใช่ใครนึกอยากตีก็มาตีได้ แต่เพื่อคัดกรองผู้ที่เดือดร้อนและไร้หนทางจริงๆ อีกทั้งงานในวันนี้ พระองค์อุตส่าห์ควักพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์มาจัดงาน เพราะมีพระประสงค์จะเรียกขวัญและกำลังใจผู้คน ไม่ให้หวาดวิตกกับภาวะสงครามที่เกิดขึ้น ทุกอย่างควรจะเป็นไปด้วยดีแท้ๆ กลับต้องมาเกิดเหตุไม่คาดคิดเยี่ยงนี้ ผู้ใดบ้างเล่าจะห้ามใจ ไม่ให้มีโทสะไหว จะดีจะร้าย จางซื่อผู้นี้ก็เป็นถึงฮูหยินของเสนาบดีกรมคลังแห่งแคว้น มีหรือที่นางจะไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้ ทว่ารู้แล้วยังกล้ากระทำการอีกนี่สิ อีกฝ่ายมีเรื่องด่วนอันใดพระองค์ไม่ทราบ แต่รออีกสักวันสองวันไม่ได้เลยหรือไรกัน เจ้าต้องการฟ้องร้องเรื่องอันใดต่อเรา เมื่อทรงจนปัญญาจะตรัสข่มขู่ฮ่องเต้จึงได้แต่ถอนพระประสาสะก่อนจะตรัสถามอีกฝ่ายอย่างปลงตกเหตุใดหมู่นี้สตรีที่พระองค์พบเจอจึงมีแต่พวกที่มีความกล้าผิดแผกหญิงสาวธรรมดาทั่วไปนักนะ หญิงชั่วเจ้าก่อเรื่องใหญ่โตถึงขนาดลั่นกลองร้องทุกข์เป็นอัปมงคลในวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าบาทความผิดใหญ่หลวงเช่นนี้ยังกล้าคิดจะฟ้องร้องอีกหรือ น้ำเสียงเกรี้ยวกราดที่ไม่ใช่ของฮ่องเต้พลันตวาดลั่นขึ้นมาอย่างอดไม่อยู่ซึ่งคนพูดก็หาใช่ใครอื่นไกลแต่เป็นเสนาบดีกรมคลังสามีของนางนั่นเองหวินจันเกิดลางสังหรณ์ใจขึ้นมาความรู้สึกบอกว่าต้องขัดขวางอีกฝ่ายไว้ให้ได้เพราะเรื่องการฟ้องร้องของฮูหยินตนนั้นไม่น่าจะเป็นผลดีต่อเขาอย่างแน่นอนทว่ายังไม่ทันจะข่มขู่ภรรยาตัวเองเสร็จดีก็ถูกจับจ้องโดยพระเนตรของโอรสสวรรค์เสียก่อนเสนาบดีหวินให้หวาดเกรงสายพระเนตรที่ตวัดมองมาจนต้องยืนตัวลีบพร้อมกับก้มหน้าลงจางซื่อไม่สนใจคำตวาดกร้าวของอีกฝ่ายนางก้าวไปหยุดเบื้องหน้าพระวรกายสูงก่อนจะล้วงเอารายชื่อในแขนเสื้อออกมาพลางยอบกายลงถวายมันแด่โอรสสวรรค์พระหัตถ์หนาโบกห้างองครักษ์และขันทีข้างพระวรกายก่อนจะทรงรับหนังสือจากมืออีกฝ่ายมาเปิดดูพระขนงรูปกระบี่พลันขมวดมุ่นทันทีท่ามกลางความอึดอัดใจของทุกคนณที่นั้นมีเพียงเสียงเปิดหน้ากระดาษแผ่วๆให้ได้ยิน หวินจันมองสิ่งที่อยู่ในฝ่าพระหัตถ์ด้วยดวงตาแทบถลนลายมือที่คุ้นเคยของตนปรากฏอยู่บนหน้าปกทำให้เสนาบดีกรมคลังแทบทรุดร่างลงกองกับพื้นเพราะรู้ดีแก่ใจว่านั่นคือสิ่งใดเนิ่นนานกว่าฮ่องเต้จะละสายพระเนตรจากรายชื่อในหนังสือพระองค์ย่อมทรงทราบเรื่องราวพวกนี้มาบ้างแล้วหลักฐานชิ้นนี้ถือว่าสำคัญไม่น้อยแต่หลายฝ่ายที่ร่วมมือกันนั้นยังมีค่าเพียงพอให้ใช้สอยอยู่อีกทั้งการจะดึงคนเหล่านั้นลงมาทั้งหมดในเวลานี้ย่อมทำให้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้างต่อแคว้นในยามที่บ้านเมืองไม่สงบอย่างไรพระองค์ก็ไม่อาจขุดรากถอนโคนอีกฝ่ายจนหมดได้จางซื่อลงมือเช่นนี้ช่างไม่เหลือหนทางให้ทรงเลือกบ้างเลยพระพักตร์คมคายพลันฉายแววเคร่งเครียดพระองค์ทรงหันมาทอดพระเนตรสตรีตรงหน้าพลางตรัสถามด้วยสุรเสียงขรึม เจ้านำหลักฐานชิ้นนี้มาฟ้องร้องเรา ได้เตรียมใจยอมรับถึงผลของมันหรือยัง มุมปากจางซื่อยกยิ้ม เมื่อได้ฟังรับสั่งนั้น ทรงถามว่านางเตรียมใจไว้หรือยังอย่างนั้นหรือ แน่นอนว่านางย่อมต้องทำใจไว้แต่แรกแล้ว การลั่นกลองร้องทุกข์ มีโทษถูกโบยยี่สิบไม้ ตรวจสอบความผิดของสามี หากเขาถูกลงโทษทางอาญา นางที่เป็นภรรยาล้วนต้องติดร่างแหไปด้วยทั้งสิ้น ไม่ต้องพูดถึงหลายเรื่องราวที่เคยวางแผนช่วยอีกฝ่ายในอดีต หวินจันไม่มีทางยอมปล่อยให้นางรอดไปได้แน่ และต่อให้ฮ่องเต้ทรงละเว้นโทษโบยวันนี้ คนที่อยู่ในรายชื่อเหล่านั้นจะยอมปล่อยนางไปอย่างนั้นหรือ ย่อมไม่มีทางเป็นเช่นนั้นแน่ วันคืนในคุกหลวงคงทรมานมิต่างกับนรกบนดินอันยาวนาน จางซื่อเตรียมใจไว้แล้วเพคะ เสนาบดีหวิน สามีของหม่อมฉัน ร่วมมือกับคนในรายชื่อ กระทำการทุจริต ปกปิดสายพระเนตรของพระองค์ ทำร้ายเหล่าราษฎรผู้บริสุทธิ์ หม่อมฉันขอเป็นตัวแทนกล่าวฟ้องร้องเขา นางหยุดวาจา มองเลยไปสบตากับสามี ที่อยู่ด้านหลังพระวรกายสูง เรียวปากบางแย้มยิ้มเชื่อเฉือน แววตาเป็นประกายเย็นเยียบ กลิ่นอายแห่งความน่าสะพรึง แผ่ออกมาจนอีกฝ่ายยังผงะ ทั่วทั้งร่างให้ความรู้สึกพรั่นพรึง ราวกับนางคือเทพแห่งความตาย ผู้ที่จะมาตัดสินชะตาชีวิตเขา ด้วยชีวิตของหม่อมฉัน มือที่อยู่ใต้แขนเสื้อขยับจับปิ่นเงินที่ปักบนศีรษะ องครักษ์ข้างกายผวาเข้ามายืนคุ้มกันฮ่องเต้ ด้วยท่าทีเคร่งขรึม โจฮ่องเต้ขมวดพระขนมเคร่งเครียด พลางตวาดด้วยสุรเสียงกึกก้องคล้ายคำราม หยุดนาง หลายคนฟังแล้วก็พุ่งเข้าหาสตรีเพียงคนเดียวในที่นี้ ทว่าจางซื่อที่เตรียมพร้อมอยู่แล้ว ย่อมไม่ปล่อยให้พวกเขาทำสำเร็จ นางหันปลายปิ่นเข้าหาตนเอง พลางตวัดมือลงบนตำแหน่งลำคออย่างแม่นยำ โลหิตสีแดงสาดกระเซ็นไร้ทิศทาง ฉลองพระองค์สีเหลือง ถูกหยดของเหลวสีแดงตกกระทบเกิดเป็นวงสีแดงสดตัดกันจนน่ากลัว ขุนนางทั้งหลายส่งเสียงร้องฮือฮา บางคนเบือนหน้าหนีอย่างรับไม่ได้ หวินจันเองก็ถึงกับขาไร้เรี่ยวแรง จนทรุดลงกับพื้น เบิกตามองร่างภรรยาด้วยแววตาตื่นตระหนก สายลมเย็นฉ่ำพัดโหมมาอีกครา ไหลผ่านชายกระโปรงสีขาวบริสุทธิ์ที่แต่งแต้มด้วยสีแดงของโลหิต ผิวไหวราวกับดอกไม้แห่งความตายที่คลี่บาน ก่อนร่างนั้นจะทิ้งตัวลงสู่พื้น ราวกับดอกไม้ที่ร่วงโรยบนผืนดิน ฮ่องเต้ทรงยืนทอดมองรายชื่อเปื้อนโลหิตในพระหัตถ์ พระพักตร์ถมึงทึง พระองค์ทรงนึกไปถึงยามที่ยังทรงพระเยาว์ คล้ายเห็นความเด็ดขาดของแม่ทัพจางในอดีต ที่เคยทรงชื่นชม ซ้อนทับกับตัวตนของสตรีอ่อนแอตรงหน้า หางพระเนตรเหลือบมองไปยังเสนาบดีกรมคลังที่นั่งตัวสั่นอยู่บนพื้นแวบหนึ่ง ก่อนจะมีรับสั่งด้วยสุรเสียงทุ้มลึกที่คนฟังถึงกับตัวสั่นเมื่อได้ยิน
นำตัวเสนาบดีกรมคลัง กับฮูหยินในงานเลี้ยงไปคุมขังไว้ที่คุกหลวง ส่งคนไปปิดล้อมจวน ห้ามให้ผู้ใดเข้าออก จนกว่าเราจะไต่สวนเรื่องนี้เสร็จ
ฮ่องเต้ทอดพระเนตรภาพการร้องคร่ำครวญขอพระราชทานอภัยโทษของขุนนางใต้อานัตด้วยความเย็นชา ก่อนจะทรงหันกลับมาทอดมองร่างไร้วิญญาณบนพื้นอีกครั้ง ด้วยพระอารมณ์ที่บอกไม่ถูก จางซื่อผู้นี้ไม่ธรรมดาเลยสักนิด นางคงกลัวว่าพระองค์จะไม่ลงพระอาญาสามีทันที จึงเลือกใช้การตายของตนมาเป็นตัวเชื่อม ภรรยาลั่นกลองร้องทุกข์ในวันคล้ายวันพระราชสมภพ อีกทั้งยังฆ่าตัวตายต่อหน้าพระพักตร์ เพียงแค่โทษทัณฑ์ข้อนี้ก็สามารถลงพระอาญาสั่งปลดหวินจันทร์จากตำแหน่งขุนนางได้แล้ว ช่างเป็นสตรีที่คิดวางแผนได้แยบยลเสียจริง ทว่าน่าเสียดายที่นางเลือกแต่งให้บุรุษผิดคน ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ